สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .6 เรื่องครนนะคะ คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ
ไปดูกันที่แบบฝึกหัด 1.1 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เราหาครนของจำนวนที่กำหนดโดยการหารนะคะ โอเค ทีนี้มาดูที่ข้อ 1 นะคะ เขาให้ จำนวนก็คือ 24 และ 30 มานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นักเรียน เวลาที่เราจะหาครนโดยการหารนะคะ ให้เราเขียน 24 แล้วก็ 30 ลงไปก่อนนะคะ เวลาหารนะคะ ให้เราตั้งหารสั้นนะคะโอเค ทีนี้นักเรียนก็ลองคิดดูว่านะคะ 24 และ 30 มีเลขอะไรที่สามารถหาร 24 และ 30 ได้ลงตัวหรือเปล่านะคะ ถ้าดูง่ายๆแบบที่คิดไม่ออกเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่า 24 เนี่ย เป็นเลขคู่ 30 ก็เป็นเลขคู่ ดังนั้นเราสามารถเอา 2 หารได้นะคะ เช่นนะคะ ถ้าครูเอา 2 หารนะคะ ก็จะได้ 12 กับ 15 ถูกไหมคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าครูคะ หนูไม่ใช้ 2 ได้ไหม ได้นะคะ เช่นถ้านักเรียนบอกว่าครูคะ หนูคิดออก 6 ก็หารลงตัว นักเรียนไม่ใช้ 2 ได้ไหม ได้ ถ้าสมมุติครูเอา 24 ตั้งนะคะ แล้วก็ 30 เหมือนกัน นะคะ สมมุติว่านักเรียนเอา 6 ตั้งหารก่อนนะคะ เราก็จะได้ว่า 6 4 24 ถูกไหมคะ6 5 30 ก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้นักเรียนลองดูก่อนนะ เราครูจะเขียนไว้เห็นถึงความแตกต่างนะคะทีนี้กลับมาที่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือ 12 กับ 15 ถ้าเรายังหาเลขมาหารต่อได้ก็ให้หารต่อนะคะ เช่นนะคะ 3 สามารถหาร 12 และ 15 ได้นะคะ ก็นำ 3 มาหาร 12 และ 15 ต่อ เช่น 3 4 12 3 5 15 นะคะ พอมันเป็น 4 กับ 5 เนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าไม่มีจำนวนอะไรนะคะ มาหาร 4 และ 5 ได้ลงตัวแล้ว ดังนั้นก็ให้พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครนเนี่ยนะคะ เราจะจำไว้เลยนะ ครนเราจะคูณเป็นรูปตัว L L ยังไงดู นี่แบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะให้นักเรียนเอาทุกตัวนะคะที่อยู่ในรูปตัว L ของครูที่ครูบอกไปนะคะมาคูณกันให้หมดนะคะก็จะได้ว่าครน คือนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ4คูณ5นะคะเสร็จแล้วเราก็คิดเลขค่ะ2คูณ3ได้6นะคะเห็นไหม2คูณ3ได้6 4คูณ5ได้20 6คูณกับ20เท่ากับ120แปลว่าข้อนี้ครนก็คือ120นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะตอบได้เลยทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าถ้าบางคนหนูไม่เอา2หารก่อนได้ไหมได้ บางคนเอา3หารก่อนได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะนักเรียนจะเอาเลขอะไรมาหารก่อนก็ได้นะคะที่มันหารลงตัวนะคะคำตอบสุดท้ายมันก็จะได้เท่ากันอยู่ดีนะคะย้อนกลับไปที่6เห็นไหมคะถ้าครูเอา6มาหาร6 4 24 6 5 30คูณเป็นรูปตัว L ตัว L ก็นี่เลยเห็นไหม ก็เราก็จะได้6คูณ4คูณ5นะคะเนี่ยมันก็จะได้คำตอบเท่ากันนะคะ6คูณ4คูณ5ก็จะได้เนี่ย4 5 20 20คูณ6ก็ได้120ดังนั้นแล้วคำตอบก็เท่ากันนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะถ้านักเรียนคนไหนสงสัยว่าหนูหารไม่เหมือนที่ครูทำได้ไหมได้นะคะหรือว่าบางคน อาจจะหารหลายตัวเลขได้ไหมได้บางคนหารเลขเดียวได้ไหมได้คำตอบสุดท้ายเท่ากันนะคะถ้าได้คำตอบเท่าแปลว่าเท่าแต่ถ้าคำตอบไม่เท่าก็แปลว่าผิดนะคะโอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตลบฝั่งขวามือออกนะคะ ก็จะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการหาครนของข้อ1นะคะไปดูกันต่อที่ข้อ2ค่ะ ข้อ2นะคะเขาบอกว่า72และ60นะคะไปดูต่อนะ72และ60เราก็เหมือนเดิมค่ะเอา72นะคะตั้งนะคะแล้วก็60มาตั้งหารสั้นนะคะก็จะได้72กับ60หารสั้นเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็คิดเลขค่ะว่ามีเลขอะไรไหมนะคะที่ หารนะคะ72และ60แล้วลงตัวนะคะนักเรียนก็ลองคิดดูเลยบางคนบอกว่า ครูคะหนูใช้12ได้ไหม12 5 60 12 6 72ได้ไหมได้บางคนบอกว่าครูคะหนูใช้เลข2ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะโอเคนะที่นี้เดี๋ยวครูลองใช้เลข2ให้ดูก่อนนะคะสมมุติว่าครูเอา2หาร นะคะครูก็จะได้นะคะ2อะไรได้ใกล้7 2 3 6นะคะ2 6 12ดังนั้นครูหารแล้วจะได้36นะคะ2ไปหาร60ได้อะไรได้30ถูกต้องไหมนักเรียนก็จะเห็นว่า36กับ30เนี่ยมันมีตัวที่ ยังหาร36และ30ได้ลงตัวอยู่นักเรียนก็ ต้องนำมาหารต่อนะคะต่อไปนะคะ บางคนบอกว่าครูคะหนูใช้6ได้ไหมได้นะคะ ใช้2ต่อได้ไหมได้นะคะณที่นี้นะคะครูขออนุญาตใช้3ละกันสมมุตินะคะครูใช้3นะคะ3 1 3 3 2 6 30เป็น30ก็จะเหลือ12กับ10ก็ยังหารต่อได้อีกนะคะก็เอา2หารต่อเนาะ2 6 12 2 5 10นะคะจนมาถึง6กับ5เนี่ยไม่มีอะไรหารได้แล้วนะคะนักเรียนก็พอต่อไปคูณรูปตัว L คูณรูปตัว L เหมือนเดิมนะคะเราก็นำ นะคะทั้งหมดในรูปตัว L มาคูณกันก็จะได้ว่าครน คือนะคะ2คูณ3คูณ2คูณ6คูณ5นั่นเองนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็คิดเลขค่ะ2คูณ3ได้อะไร6 6คูณ2ได้อะไร8นะคะ ก็จะได้ อุ้ยขอโทษ8ได้ยังไงเนี่ยนะคะเอาใหม่3คูณ2ได้6นะคะ6คูณ2ได้12นะคะก็จะได้นะคะ6คูณ5ก็ได้30แล้วก็เอา12ไปคูณ30นะคะก็จะได้360นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะย้ำอีกทีนึงไม่ว่านักเรียนจะเอาเลขอะไรไปหารก่อนคำตอบสุดท้ายจะได้เท่ากันนะคะ
ไปดูกันต่อที่ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 คือ 32 และ 48 นะคะ ดังนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เขียน 32 นะคะ และ 48 ไว้ก่อนนะคะ ตั้งหารสั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่านะคะ อุ้ยเบี้ยวจังเลยนะคะ ขี้เกียจใช้ไม้บรรทัดนะคะ32 และ 48 นะคะ มีเลขอะไรที่นำมาหาร 32 และ 48 ได้ลงตัวนะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ มันมีหลายเลขมากนะคะ นักเรียนจะเอา 2 ก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะเอาเลขอื่นก็ได้นะคะ ก็มีหลายเลขนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะใช้เลขอะไรนะคะ ดังนั้นนะคะครูขอเริ่มต้นที่เลข 2 ก่อนนะคะ 2 16 ได้ 32 นะคะ 2 2 4 2 4 8 นะคะ ก็จะได้ 16 และ 24 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ24 กับ 16 เนี่ย ก็จะมีเลข 2 หารได้ ถูกไหม4 หารก็ได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ8 ก็ได้อีกนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะใช้เลขอะไรก็ได้ ครูขออนุญาตใช้เลข 8 แล้วกันเนาะ จะได้จบเร็วๆนะคะ โอเค 8 2 16 8 3 24 ถูกไหม พอได้แล้วนะคะก็นักเรียนก็จะได้ 2 กับ 3 ออกมา โดยที่ 2 กับ 3 เนี่ยมันไม่มีอะไรหารได้ลงตัวแล้ว ดังนั้นก็ พอแล้วก็คูณเป็นรูปตัว L นะคะ คูณเป็นรูปตัว L นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าครนคือนะคะครนคือ2คูณ8คูณ2คูณ3นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็คิดเลขนะคะ8 2 16 16คูณ2ได้32 32แล้วก็ไปคูณ3อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้96นั่นเองนะคะ แปลว่าครนข้อนี้นะคะ เราก็ตอบ96ไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงที่คิดเลขออกนะคะ โอเค ไปดูต่อข้อถัดไปนะคะ ไปดูต่อข้อถัดไปค่ะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4ข้อที่4มีเลขอะไรมาให้บ้างเอ่ย ข้อที่4คือ 14 28 35 นะคะ ดังนั้น 14 28 35 เนี่ย จะเห็นว่ามีเลข3ตัวละ ถูกไหม ถ้าเป็นเลข3ตัวนะคะ นักเรียนฟังดีๆ ถ้าเมื่อไหร่เราหาครนของ3ตัวนะคะ ก็คือ มากกว่า2นะคะ มันจะต่างจากตรงที่เป็น2ตัว ตรงไหน เดี๋ยวครูจะบอกอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ ขั้นแรกนะคะ ถ้าเป็น3ตัว ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมว่า ดูว่ามีเลขอะไรที่หารทั้ง3จำนวนแล้วลงตัวมีหรือเปล่าก่อนนะคะ ดูว่าเลขอะไรที่หารทั้ง3จำนวนนี้แล้วลงตัวมีหรือเปล่านะคะ ซึ่งข้อนี้มันจะมีเลข7ค่ะ ก็จะได้7 2 14นะคะ7 4 28 7 5 35 นักเรียนจะได้เป็น2 4 5 ดูดีๆนะ ถ้านักเรียนดูดีๆ2 4 5เนี่ย จะเห็นว่าไม่มีอะไรหารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวแล้ว ถูกไหม แต่นะคะ ถ้าเป็นครน.นักเรียนจะต้องดู คู่ที่มันหาร2ตัวได้ด้วย นะคะอีกรอบนึงนะ ขั้นแรกเลยนักเรียนดูว่ามีเลขอะไรหารทั้ง3จำนวนแล้วลงตัวไหม ถ้ามีหารก่อน แต่ถ้าไม่มี ให้ดูแค่2ตัวก็ได้นะคะ เช่น 2 4 5เนี่ยไม่มีอะไรหารลงทั้ง3ตัว แต่เราก็ดูแค่2ตัวก็ได้ เช่น ถ้าสมมุติว่า2กับ5มีเลขอะไรหารลงตัวก็หารแค่2กับ5ก็ได้ หรือ2กับ4มีเลขอะไรหารลงตัวก็หารแค่2กับ4ก็ได้ ดังนั้นในกรณีนี้นะคะ มี2กับ4ที่นะที่2สามารถหารลงตัวดังนั้นครูก็เลยต้องหารต่อ นะคะดูดีๆนะ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ2กับ4นะครูจะหารแค่2กับ4นะคะ ก็คือเอา2มาหาร2 1 2 2 2 4อ้าวครูแล้ว2หาร5ไม่ได้ทำยังไง ดึงลงมาเลยค่ะ ดึง5ลงมาเลย ทีนี้ก็ดูต่อ1 2 5มีอะไรหารทั้ง3จำนวนลงตัวไหมไม่มีหาร2จำนวนลงตัวมีไหมไม่มีถ้าไม่มีอย่างเงี้ยก็พอนะคะก็เหมือนเดิมหลักการก็คูณเป็นรูปตัว L นะคะ ก็คูณรูปตัว L ก็เอา7คูณนี่นะคะตัว L ของเรานะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ว่า ครน คือ7คูณ2คูณ1ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะเพราะว่า1คูณอะไรแล้วก็จะได้ตัวเดิมดังนั้นนะคะ เขียนหรือว่าไม่เขียนก็ได้นะคะ โอเคเนาะไปคูณต่อนะคะว่า7คูณ2คูณ2คูณ5เราได้เท่าไหร่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูจับคู่คูณเนาะ5คูณ2ได้10 7คูณ2ได้14 14คูณ10ได้เท่ากับ140นั่นเองนะคะโอเค ก็เสร็จไปแล้วสำหรับข้อ 4 ค่ะ ไปดูต่อที่ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 มี 20 24 50 เนาะ ก็ตั้งหารสั้นเหมือนเดิมค่ะ เอา 20 24 แล้วก็ 50 มาตั้งหารสั้นเนาะ หลักการทำถ้าเป็น 3 จำนวนดูเหมือนเดิมนะคะ ดูว่ามีเลขอะไรหารทั้ง 3 จำนวนแล้วลงตัวมีไหม ซึ่งข้อนี้มีนะคะ ก็นะคะ นักเรียนก็นำ สมมติครูนำ2มาหารก่อน เพราะว่า 2 หารลงตัวทุกจำนวนนะคะ ก็จะได้เป็น 10 12 แล้วก็ 25 ถูกต้องไหม ทบทวนนะคะ ถ้ามีเลขที่หารลงทั้ง 3 จำนวนต้องนำมาหารก่อนนะคะ ห้ามหารบางตัวไม่ได้นะคะ ต้องหารทุกตัวก่อน ถ้าไม่มีถึงค่อยหารบางตัวนะคะ เอาทีนี้มาดู 10 12 25 มีอะไรหารทั้ง 3 จำนวนแล้วลงตัวไหม นักเรียนจะเห็นว่าไม่มี แต่เราสามารถหาร 2 ตัวได้ เช่น นักเรียนจะหาร 10 กับ 12 ก่อนก็ได้ หรือนักเรียนจะหาร 10 กับ 25 ก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ครูขออนุญาตหาร 10 กับ 25 แล้วกันสมมุตินะคะ ครูเลือกเป็นคู่ก่อน เอา 10 กับ 25 ก่อน ครูก็จะหาร 10 กับ 25 ก็เอา 5 หารนะคะ 5 2 10 5 หาร 12 ไม่ได้ทำไง ก็ดึงลงมา 5 อะไรได้ 25 5 5 25 ต่อไปมีอีกไหมที่หาร 3 จำนวนลงตัว ไม่มี แต่หาร 2 ตัวได้มีไหม มี ก็คือ 2 กับ 12 นั่นเองนะคะ เราก็หารต่อก็เอา 2 มาหารเนาะ ก็จะได้ 2 1 2 2 6 12 2 อะไรได้ 5 มีไหม ไม่มีดึงลงมา ต่อไปหมดยัง หมดแล้วนะคะ 1 6 ก็ไม่ได้ 6 5 ก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยก็พอนะคะ ก็นำมาคูณเป็นรูปตัว L นะคะ อย่าลืมนะคะว่านักเรียนไม่จำเป็นต้องนำตัวหารเหมือนครูนะคะ นักเรียนจะนำเลขอะไรมาหารก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับนักเรียน แต่คำตอบสุดท้ายต้องได้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า ครน คือนะคะ2คูณ5คูณ2คูณ6และคูณ5นั่นเองนะคะเหมือนเดิมนะคะ ก็คูณไปทีละตัวนะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคอะไรก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ2คูณ5ได้10นะคะ2 10คูณ2ได้20 6คูณ5ได้30นะคะ20คูณกับ30ได้เท่ากับ600นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วข้อนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อ 5 ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 มี 22 88 และ 132 นะคะ ก็นำมาหารสั้นนะคะ เหมือนเดิม นำ22 88 และ 132 ตั้งหารสั้นเลยค่ะ นักเรียนก็คิดนะคะ มีอะไรหาร 3 จำนวนได้ไหม มีนะคะ ข้อนี้มีนะคะ ก็คือ 11 นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูจะนำ 11 มาหารก่อนนะคะ หรือว่า 2 ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ข้อนี้ครูขอใช้ 11 ขึ้นก่อนนะคะ นักเรียนทำแบบไหนไม่ผิดนะคะ ย้ำ 11 คูณ 2 ได้11 อะไรได้ 22 11 2 นะคะ 11 หาร 88 ได้ 8 11 อะไรได้ 132 11 11 ใช่ไหมคะ ขออภัยค่ะ 11 12 เป็น 132 นะคะ 11 12 โอเค ทีนี้มันจะได้เป็น 2 8 แล้วก็ 12 นะคะ ก็ดูว่ามีอะไรหารทั้ง 3 จำนวนได้อีกไหม มี ก็คือเลข 2 นะคะ ก็นำไปหารได้ 2 1 2 2 4 8 2 6 12 ต่อไปมีอะไรหารทั้ง 3 จำนวนได้ไหม ไม่มีแล้ว ก็หาร ก็ถ้าไม่มีแล้วก็ดูแค่บางตัวนะคะบางตัวในที่นี้ครูขอดู 4 กับ 6 4 กับ 6 เราจะนำ 2 ไปหารได้นะคะ ก็จะได้ 2 อะไรได้ 1 ไม่มีใส่ 1 ดึงลงมา 2 2 4 2 3 6ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอะไรหารได้แล้ว ก็คูณรูปตัว L นะคะ คูณรูปตัว L ก็จะได้ครนคือ ก็นำ 11 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็เขียนเลยเนาะ 11 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 1 ไม่เขียนนะคะ เพราะว่า คูณอะไรแล้วได้ตัวเดิม หรือว่านักเรียนจะ เขียนก็ได้นะคะนักเรียนก็ลองทำดูเนาะ2คูณ2ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 8คูณ3ได้ 24 ก็เหลือ 24 คูณกับ 11 นะคะ ซึ่ง 24 คูณกับ 11 เนาะ มัน ไหนๆก็คูณละ คูณให้ดูเลยละกัน นะคะ ก็จะได้ 264 นั่นเองนะคะ คำตอบของนักเรียนนะคะ ถ้าตรงกับครูแปลว่าทำถูกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็แปลว่า ยังไม่ถูกเนาะ นักเรียนก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ไปดูต่อที่ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 ข้อ 7 มี 16 27 36 นะคะ นักเรียนก็นำมาตั้งหารสั้นนะคะ เสร็จแล้วก็หานะคะ ตัวเลขที่นำมาหารทั้ง 3 จำนวนแล้วลงตัวนะคะ มีไหมนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆดูไปนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มทำอาจจะยังไม่คล่องนะคะ โอเค ทีนี้ข้อนี้มันจะ ไม่มีเลขที่หารทั้ง3จำนวนแล้วลงตัวเลยนะคะ ในกรณีนี้นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องหาร3ตัว ก็หารเป็น คู่ก็ได้นะคะหารแค่2ตัวก็ได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะเอาอะไรหารก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้ครูขออนุญาตนะคะ ครูขออนุญาตใช้คู่นี้แล้วกัน27 กับ 36 นะคะ ครูขออนุญาตใช้9นะคะ9อะไรได้16ไม่มีดึงลงมา9อะไรได้27 9 3 27 9อะไรได้36 9 4 36นะคะ ต่อไปก็หารต่อนะคะ ดูว่ามีอะไรหารทั้ง3จำนวนได้ไหม ไม่ได้ก็ทำเป็นคู่เหมือนเดิมนะคะ ครูขออนุญาตใช้16 กับ4นะคะ ครูจะนำ16 กับ4 ครูจะนำ4มาหารนะคะ ก็จะได้4 4 16 4อะไรได้3มีไหมไม่มีใส่3ไว้เหมือนเดิม4อะไรได้4 4 1 4ต่อไปเหลือ3 1 4นะคะ ไม่มีเลขอะไรหารได้แล้วนะคะ ก็พอเนาะ ก็คูณรูปตัว L ค่ะ คูณรูปตัว L นะคะ ก็จะได้ครน คือนะคะ9คูณ4คูณ4คูณ3นั่นเองนะคะ9คูณ4คูณ4คูณ3ก็จะได้คำตอบก็คือ432ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะโอเค ไปดูต่อข้อที่8นะคะ ข้อที่8ข้อที่8จะมี15นะคะ21แล้วก็31นะคะ นักเรียนตั้งหารสั้นค่ะ15 21 31มีอะไรหาร3จำนวนแล้วลงตัวไหม นะคะ ไม่มีก็หาร บางตัวนะคะ ครูจะใช้ นะคะ3หาร15และ21นะคะ ก็เอา3ใส่นะ3 5 15 3 7 21 3อะไรได้31มีไหม ไม่มี ไม่มีก็ใส่31ไว้เหมือนเดิม5 7 31มีอะไรหารได้ลงตัวไหม ไม่มี ทำเป็นคู่ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็พอนะคะ ข้อนี้ก็นำ3คูณ5คูณ7คูณ31ค่ะ ก็จะได้ครน คือ3คูณ5คูณ7คูณ31นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เราก็คิดเลขนะคะ คิดเลขแล้วนะคะ จะได้เป็น 3,255 นะคะ ข้อนี้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งเนาะ โอเคนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการ นะคะหาครนแบบการตั้งหารนะคะ ทีนี้เหลือข้อ2ใหญ่นะคะ ไหนๆก็ไหนๆละทำให้จบหน้านี้ไปเลยนะคะ ข้อ2ใหญ่อีกข้อหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดเพราะเหตุใดนะคะ ถามว่า 10 และ 12 เนี่ย เป็นจำนวนนับเพียง 2 จำนวนเท่านั้นที่มีหรมเป็น 2 และมีครนเป็น 60 ใช่ไหมนะคะ นักเรียนฟังครูอย่างนี้ก่อนค่ะ ถ้ามีเลข 2 เลขนะคะ และมีหรมกับครนมาให้ มันจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างจำนวน 2 จำนวนแล้วก็ครนนะคะ ซึ่ง นักเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ มันจะง่ายต่อการดูมากนะคะนักเรียนจำไว้เลยว่าถ้ามีจำนวน 2 จำนวนและมีหรมกับครนนะคะ ให้นักเรียนเขียนอย่างนี้ค่ะ จำนวน เดี๋ยวอันนี้ครูย่อเกินไป จำนวนที่ 1 คูณกับ จำนวน ที่ 2 จะได้เท่ากับ หรม คูณกับครนเสมอ นะคะ อันนี้นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกับหรมกับครนนะคะ พอนักเรียนได้อย่างนี้แล้ว นักเรียนไปดูสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ 10 และ 12 เป็นจำนวนนับเพียง 2 จำนวน แปลว่า 10 กับ 12 เนี่ยคือจำนวน 2 จำนวนนะ คือจำนวนแรกอันเนี้ยเป็นจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ถ้าเราเอามาใส่ตามสูตรของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้ว่า 10 คูณกับ 12 เท่ากับ ทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ย 10 กับ 12 เนี่ยหรมคืออะไร หรมก็คือ 2 ใช่ไหม แล้วครนก็คืออะไร 60 ก็ใส่ไปตามความสัมพันธ์เลยนะคะนักเรียนทีนี้หรมคูณครนได้เท่าไหร่คะ 120 ถามว่าตัวเลข 2 ตัวที่คูณกันแล้วได้ 120 เนี่ย มันมีแค่ 10 กับ 12 หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ อย่างเช่นครูอาจจะใส่ 60 คูณ 2 ก็ได้ใช่ไหม มันก็ได้ 120 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้เขาถามว่า 10 กับ 12 เท่านั้นใช่ไหมที่หรมคือ 2 และครนคือ 60 นะคะ นักเรียนก็ตอบไปเลยว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าจากความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าหรมกับครนคูณกันเนี่ย มันได้ 120 ถูกไหม แปลว่ามันต้องมีเลขอื่นอีกที่คูณกันแล้วได้ 120 นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เดี๋ยวครูเขียนสรุปให้แล้วกันนะคะ ก็นักเรียนก็ตอบไปนะคะ เขาถามว่า เท่านั้นที่มีหรม เป็น หรมเป็น 2 และครนเป็น 60 เนี่ยเขาถามว่าถูกหรือผิดเพราะอะไร นักเรียนก็ตอบไปว่า ผิด นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ อันเนี้ยครูแสดงวิธีทำให้ดูเฉยๆ ผิดนะคะ เพราะผิดเพราะนะคะนักเรียนเขียน นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ อันนี้ก็ เขียนไว้รู้ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ เพราะ นะคะ ยังมี จำนวน นับอื่น นะคะผิดเพราะยังมีจำนวนนับอื่นนะคะจำนวนนับก็คือจำนวนที่เริ่มตั้งแต่1ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน ยังมีจำนวนนับอื่น ที่คูณกัน แล้วได้ ผลคูณ เป็น120นะคะผิดเพราะว่ายังมีจำนวนนับอื่นที่คูณกันแล้วได้ผลคูณเป็น120นะคะเหตุผลก็อย่างที่ครูอธิบายไปนะคะจากความสัมพันธ์เนาะถ้านำจำนวน2จำนวนนั้นคูณกันจะได้เท่ากับหรมคูณครนเนาะซึ่งข้อนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามีเลขอะไรที่คูณกันแล้วได้หรมคูณกับครนอีกไหมนะคะเราก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะนอกจาก10กับ12เนี่ยคูณกันได้120มีเลขอื่นอีกไหมที่คูณกันแล้วได้120สรุปก็คือมีนะคะดังนั้นแล้วนะคะมันก็ยังจะมีจำนวนนับอื่นอีกนะคะที่คูณกันแล้วได้120ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะก็ครูก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะคะโอเคลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ